Get on a rocky ship and ride to the อยู่ไม่ประสระบคุัติเห็ุก็เลือกคนนี้อยู่ดีอย่างที่บอกอะค่ะคือเขาดูแลครอบครัวดีแลี่แม่ดูแลพี่ชายดูแล้วคุณป้าคือเขาดูแลดีแล้วหนูก็คิดว่าถ้าหนูได้แต่งงานากับเขาเลยหนูก็คิดว่าเขาก็ต้องดูแลดีเหมือน <c oughs> กันแล้วก็ตัวเขาเองเขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคนซื่อสัตย์เขาไม่เคยโกหก <c oughs> เขามีอะไร <c oughs> เขาบอกหนูตลอด ก็ต้องขอบคุณเขาที่เขาเข้ามาผีเือว่าเข้ามาข่อนเป็นแฟนเราต้องขอบคุณเขาค่ะ สามขมูยิ้มมูลนะขมูลยิ้มาฮาฮ่ฮ่าฮาฮ่าฮ่าฮาูอ๋เฮอักันสองสาม